สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกันอีกครั้งนะคะ ในช่วงเที่ยงนะคะ เที่ยงก็ใกล้ๆบ่ายโมงเนาะวันนี้เราจะพาไปดูที่ดินแปลงเล็กนะคะ ที่ในเขตบ้านฉางค่ะ ที่ดินแปลงเล็กในที่นี้ก็คือความหมายของที่ดินแปลงเล็กที่กำลังจะพูดถึงนี่ก็คือที่ดินประมาณขนาดอยู่ที่ 50 หรือ 60 ตารางวาประมาณนี้ค่ะสำหรับใครที่สนใจที่ดินแปลงเล็กขนาด 50 หรือ 60 นะคะ เดี๋ยว ไปด้วยกันวันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่ามันอยู่ตรงไหน ทุกท่านสามารถที่จะขับรถมาดูเองได้นะคะ แต่ตอนนี้เราจะพาไปดูว่าเส้นทางตรงนั้นน่ะมันมีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็จอดรถอยู่ตรงเส้นพยูนนะคะ ซึ่งข้างหน้าก็คือโรงเรียนรักภาษา แล้วก็ซ้ายมือตอนนี้เป็นหมู่บ้านนาราวิลล่านะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าตรง ซอยข้างโรงเรียนรักภาษาค่ะ เดี๋ยวให้ดูมัน ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะว่าที่ดินแปลงเล็กในบริเวณนี้ค่ะ เป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็มันก็เหมาะกับอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพาไปสำรวจเนาะ อันนี้นะคะพอมาถึง ทางยูเทิร์นตรงนี้นะคะ เราจะเลี้ยวขวาเข้าไปในซอยข้างโรงเรียนอนุบาลรักภาษานะคะ ถนนเส้นนี้ค่ะ เป็นคอนกรีตตลอดเส้นทางนะคะ รถสามารถสวนทางกันได้ แล้วก็เส้นนี้จะไป บรรจบกับถนนข้างๆเลียบทะเลอะค่ะ อยู่ตรงบริเวณของ โรงแรมเดอะลอร์ดเนลสันประมาณนี้ค่ะ ซึ่งถ้าขับไปเรื่อยๆก็จะเห็นสองข้างทางเป็นที่พักอาศัยแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่อาจจะห่างนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับเปลี่ยวนะคะ เพราะว่า มีไฟส่องสว่างตลอดเส้นทาง แล้วก็มีผู้คนสัญจรไปมาทั้งวันค่ะ ตอนนี้ด้านขวามือเราก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ให้เช่ารายเดือนนะคะ ก็จะ ตรงนี้ค่ะ มีห้องให้พักอยู่ประมาณเป็น10นะคะ แล้วก็ถนนตรงนี้ค่ะ ซ้ายมือเนี่ย สามารถที่จะไปบรรจบกับหมู่บ้านชบา2ได้นะคะ เส้นทางก็สะดวกค่ะ เป็นคอนกรีตตลอดเส้นทางเนาะ เราก็จะขับไปเรื่อยๆนะคะ ให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะ ก่อนจะถึงที่ดินแปลงเล็กที่เราพูดถึงนะคะ ที่ดินแปลงเล็กที่เรากำลังจะพาไปเนี่ยค่ะ เดิมทีเนี่ยเขาเป็นโครงการบ้านจัดสรร เพียงแต่ว่า อาจจะเกิดปัญหานิดนึงอะค่ะทำให้ไปต่อไม่ได้ มันก็เลยจะมีที่ดินแปลงเล็กอยู่เยอะพอสมควรที่เขาเตรียมสำหรับจะทำบ้านเดี่ยวเนาะแต่คราวนี้ว่าตอนนี้กำลังจะเปิดขายเป็น ที่ดินเปล่าให้กับผู้ที่สนใจในการที่จะ สร้างบ้านด้วยตัวเองนะคะเนี่ยค่ะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ อยู่ประมาณกลางๆซอยอะค่ะ เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปค่ะ ตรงนี้มันจะไม่มีจุดสังเกตอะไรยกเว้นแบบว่า ถ้าเข้ามาจากโรงเรียนรักภาษานะคะ ก็ประมาณซอยที่2ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือเป็นถนนในโครงการ นี่คือถนนเมนในโครงการนะคะ จะกว้างอยู่ที่ประมาณ 10 เมตรเลยนะคะ เป็นคอนกรีตตลอดเส้นทาง แล้วก็ ที่ข้อดีของตรงนี้คือมีทางระบายน้ำ มีท่อระบายน้ำแล้วเรียบร้อย แล้วก็เป็นที่เนินเนาะ ไม่ต้องกังวลเรื่องฝนเรื่องน้ำขังน้ำท่วมเลยค่ะ ที่เห็นสองข้างทางเป็นหญ้าเนี่ยเนื่องจากแบบว่ามันยังไม่มีคนดูแลนะคะ ตรงเมื่อกี้ค่ะ มันก็จะเป็นซอยเล็กที่เขาแบ่งเป็นผังแล้วเรียบร้อยเนาะ บริเวณแถวนี้ค่ะ โครงการเดิมเจ้าของโครงการเดิมเนี่ยค่ะกำลังจะปล่อยขายแปลงเล็ก แต่ว่าก็อาจจะมีเจ้าของบางแปลงนะ ที่เขา ประกาศขายอยู่เช่นเดียวกัน ใครที่สนใจพื้นที่ตรงนี้นะคะ ลองขับรถเข้ามาชมนะคะ จะเห็นว่าเนี่ยค่ะ ถนนเขาเป็นคอนกรีตหมดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยซ้ายขวาก็เป็นคอนกรีตแล้วก็กว้างมากเลยค่ะ แล้วก็ไฟฟ้าประปามีถึงแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้ด้านขวามือก็เป็นซอยเข้าไปนะคะ ด้านในก็มีเหมือนมีประกาศขายอยู่เช่นเดียวกัน ใครที่สนใจทำเลบริเวณนี้สามารถขับรถเข้ามาชมแล้วก็มาเซอร์เวย์ได้นะคะ เนี่ยค่ะมีไฟทั้งหมดแล้วนะคะ อาจจะมีบ้านอยู่ประปรายนะคะ ที่เห็นว่างๆอยู่เนี่ยคือจริงๆมีโฉนดแปลงย่อยแล้วเนื้อที่อยู่ที่ประมาณบางแปลงอยู่ที่60 55อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางทีก็อาจจะ1งาน แล้วแต่ว่าเราจะเจอใครเนี่ย นี่เป็นเบอร์โทรของคนที่ขายอยู่บริเวณนี้นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถแคปไว้ได้นะคะ แล้วโทรมาสอบถามเขาได้เลย เขามีหลายแปลงค่ะ เคยโทรมาถามแล้วเหมือนกันเนี่ยค่ะ บรรยากาศก็เงียบสงบดีนะคะยังไม่ค่อยมีบ้านขึ้นเยอะเท่าไหร่นักนะคะ แต่ว่าถนนกว้างค่ะ ดูไม่แออัดด้วยนะคะ เพราะว่าด้วยถนนที่กว้างแล้วก็มีทางระบายน้ำมีไหลทางแล้วเรียบร้อย ไฟฟ้าประปาก็พร้อมแล้วเช่นเดียวกันค่ะ ตรงเห็นด้านขวามือที่เป็นหมู่บ้านเนี่ยค่ะ มันจะเป็นหมู่บ้านชบา2แล้วก็ถนนด้านหน้าเนี่ยค่ะ ก็จะสามารถทะลุไป ถนนพยูนได้เลยนะคะ เห็นไฟ เห็นโคมไฟด้านหน้าไหมคะ นั่นคือถนนพยูนเนาะ แต่ว่าถนนเส้นนี้ค่ะ สามารถไปถนนพยูนได้ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเราก็จะไปโรงเรียนรักภาษาได้ ถ้าเราไปขวาเราก็จะไปถนนพยูนไปเส้นข้างทะเลได้อะค่ะ ไปเส้นเลียบทะเลเนาะ เดี๋ยวเราจะพาวนย้อนกลับอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้ค่ะหน้าบ้านหน้าหมู่บ้านชบา2 เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบที่ดินแปลงเล็กหรือใครที่สนใจที่ดินที่จะ เอาไว้สำหรับสร้างบ้านเองนะคะ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะคะ ลองเข้ามาดูได้ค่ะ เป็นทำเลที่ดีพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีเนาะ นะคะ แต่อาจจะดูล้างๆหน่อยนึง เพราะว่าโครงการเดิมเขายังทำไม่เสร็จเนาะ แต่ตอนนี้เหมือนจะมีอย่างที่บอกแล้วค่ะ จะปล่อยขายเป็นที่ดินเปล่าไปแล้ว ซึ่งมันเป็นโฉนดแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ละแปลงเนาะ นี่คือถนนภายในนะคะ ถนนภายในตรงข้างหน้าเสาไฟซ้ายมือเนี่ยค่ะ สองเสานี้ก็จะเป็นถนนในซอยเนาะ เดี๋ยวให้ดูถนนในซอย ถนนในซอยก็จะมีความกว้างไม่ต่ำกว่า 8 เมตรนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องแบบถนนแคบเลยเนาะ โอ้ ขยับไปไม่ได้เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยนะ ใครที่สนใจตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าทางมันจะเนิน มันจะเป็นเนินลงข้างล่าง เพราะนั้นเนี่ยข้างบนเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าเป็นที่เนิน แล้วก็รับลมทะเลได้เต็มๆนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะคะ แล้วก็น้ำขังก็ไม่ต้องเจอปัญหาแน่นอนค่ะ เพราะว่าอยู่บนที่สูง แล้วก็เส้นทางต่างๆ ถนนหนทางตรงนี้ก็เป็นคอนกรีตแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะพาดูถนนในซอยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะ ใครสนใจที่ดินแปลงเล็กนะ ตรงนี้ค่ะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็เราก็พามาชมเผื่อใคร อยากจะเลือกที่ดินเอง อยากจะเจอกับเจ้าของเองอย่างเงี้ยค่ะลองมาดูนิดนึงนะ นี่เป็นถนนเมนเนาะ ก็เข้าไปข้างหน้าก็จะไปถนนที่จะไปโรงเรียนรัฐภาษา ซ้ายมือก็จะออกตรงโรงแรมเดอะลอร์ดเนลสัน ผ่านหมู่บ้านสวนประกาศอะค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นถนนในซอยเนาะ เนี่ยค่ะจะกว้างประมาณนี้เลย นี่คือถนนในซอย แล้วก็ถนนในซอยแต่เนื่องจากแบบด้วยความที่บ้านยังไม่เยอะนะคะ มันก็เลยทำให้แบบยากขึ้นเยอะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ดินเปล่า เป็นแปลงเป็นแปลงไปเลยนะคะ อาจจะแบบ 50 บ้าง 60 บ้าง 55 บ้าง 100 ตารางวาบ้างค่ะ มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะทีนี้ แต่ว่าได้ข่าวว่าเขาจะกำลังปรับราคาเนาะ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเนี่ยค่ะ เบอร์โทรที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย ทุกคนสามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ ก่อนหน้านี้ประมาณ 1 สัปดาห์เนี่ย โทรมาถามเขาแล้วเขาบอกว่าบริษัทกำลังจะปรับราคา เขาก็เลยยังบอกไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ แต่ว่าจะบอกทริคนิดนึงค่ะ เข้าไปตามซอยอย่างเงี้ยค่ะ มีเจ้าของเดิมที่เขาเคยซื้อที่ดินเปล่าไว้แล้วอ่ะ เขาติดป้ายอยู่ บางแปลงเนี่ยจำได้ว่าอยู่ที่ประมาณ 700,000 ใน 50 ตารางวาประมาณเนี้ยค่ะ ลองโทรเข้าไปถามได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะเบอร์ เนี่ยเห็นไหมคะจะมี อันนี้ก็จะเป็นแปลงใหญ่เนาะ อาจจะมีแปลงเล็กอยู่หลายๆแปลง อันนี้ 480 ตารางวา ฝั่งนี้เคยเข้าไปถามไม่แน่ใจอยู่ในซอยนี้หรือเปล่าเขาติดป้ายไว้ค่ะของเขา60ตารางวา นะคะเข้าไปในเนี้ย ทีนี้ก็เห็นไหมคะอันนี้คือถนนในโครงการนะคะเขาทำคอนกรีตให้เรียบร้อยแล้ว ไฟฟ้าก็พร้อมสามารถขอมิเตอร์เข้าไป แต่ว่าระบบน้ำก็จะเป็นทางระบายน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูเหมือนคือแต่ถ้าเกิดโครงการเขาทำเสร็จตั้งแต่ตอนนู้นน่ะมันก็คงเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่พอสมควรเนาะแต่คราวนี้อย่างที่เห็นสภาพอะค่ะอาจจะติดปัญหานิดนึงเนาะก็เลย เป็นที่ว่างเปล่าว่างเนี่ยค่ะ พิกัดตรงนี้นะคะอยู่ตรงซอยโรงเรียนรักภาษาเนาะ รักภาษาแล้วเข้ามาตรงเข้ามาเรื่อยๆค่ะอยู่ประมาณแบบกลางๆซอยค่ะถ้านับซอยถ้ามันมีนับซอยก็ประมาณซอยที่2ซ้ายมือนะคะก็เลี้ยวเข้ามาได้เลยเนาะ ก็จะเจอเป็น เสาไฟฟ้าลักษณะนี้ค่ะก็เลี้ยวเข้ามาด้านในเลยค่ะ ถนนเส้นนี้ก็สามารถทะลุผ่านไปได้ทั้งถนนพยูนถนนข้างทะเลถนนเลียบทะเลอะค่ะ เส้นทางเข้าออกสะดวกค่ะแล้วก็มีไฟส่องสว่างแต่ว่าภายในโครงการเนี่ยกลางคืนอาจจะดูแล้วอาจจะมีแสงสว่างที่เป็นปรับลายประมาณนี้ค่ะแต่ถ้าเป็นบ้านพักอาศัยค่ะพอเข้าบ้านแล้วก็ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะลองดูนะคะใครที่ชอบที่ดินแปลงเล็กๆข้างบ้านนะคะ ก็ลองเข้ามาดูในโครงการนี้ได้นะคะเป็นพื้นที่ที่ เหมาะสำหรับทำบ้านจริงๆเลยลองเข้ามาดูบรรยากาศค่ะแต่ไม่ต้องกลัวเรื่องหญ้าเรื่องอะไรที่มันรกนะคะอาจจะแค่ด้วยความที่ยังไม่มีเจ้าของเขาเข้ามาดูแลเนาะเราถ้าเกิดเราเข้ามาเราก็มาปรับปรุงของเราแล้วก็ติดระบบความปลอดภัยของเราภายในก็สะดวกแล้วล่ะค่ะ นะคะ ก็ทำเลตรงนี้อีกรอบนึงนะคะทำเลตรงนี้ก็อยู่ตรง เขาเรียกว่าน่าจะเป็นพยูนนะคะเข้ามาซอยโรงเรียนรักภาษานะคะประมาณที่2นาทีหรือ3นาทีประมาณนี้ค่ะซอยที่2เลี้ยวเข้ามาเป็นถนนคอนกรีตค่ะแล้วก็เลี้ยวเข้ามาได้เลยค่ะอยากจะชมบรรยากาศตรงไหนอาจจะมีป้ายติดอยู่ก็สามารถโทรหาเขาได้เลยนะคะเจ้าของที่บางแปลงเขาก็จะติดป้ายเอาไว้นะคะแต่ว่าสำหรับ ใครที่อยากได้100ตารางวาหรือ60เมนูก็มีอยู่ในนี้อยู่2แปลงที่รับเป็นในหน้าให้กับเขานะคะ สามารถติดต่อเรนูมาได้ค่ะ ตรงนี้ค่ะอยู่ เลยบ่อกบมาค่ะไม่ใช่แต่ไม่รู้ว่าเรียกบ่อกบหรือเปล่าค่ะอยู่ตรงซอยข้างโรงเรียนรักภาษา เข้ามาเรื่อยๆค่ะก่อนจะถึงหมู่บ้านสวนตะกาศซ้ายมือค่ะซอยที่2อะค่ะจะเป็นถนนคอนกรีตเข้ามาเลยค่ะเลี้ยวเข้ามาดูได้นะคะ ตรงนี้มีแปลงเล็กแปลงใหญ่ให้เลือกได้นะคะ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกบ่อกบหรือเปล่านะคะ แต่ของเดิมอ่ะเขาจะเรียกว่าเป็นโครงการบ้านมาก่อนนะคะ แล้วเขาก็มีแต่ละแปลงล็อกเล็กๆอะค่ะ ถ้าเราดูตามผังโฉนดของกรมที่ดินนะคะ เราจะเห็นว่าที่นี่เขาจัดผังไว้แล้วเรียบร้อย มีถนนซ้ายขวา แล้วก็มีเป็นล็อกละประมาณ 60 ตารางวาหลายๆล็อกเลยค่ะ ตรงนี้เนาะเพียงแต่ว่าโครงการเขายังขึ้นบ้านไม่หมดอะค่ะเขาตั้งตอนนี้ก็อาจจะมีเป็นขายที่ดินเปล่าแทนค่ะ ลองเข้ามาดูได้ค่ะ เดี๋ยวจะพาดูเส้นทางอีกทีก็ได้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูเส้นทางนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งไปด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะออกไป ทางที่เราเลี้ยวมาเมื่อกี้ค่ะ นิดนึงค่ะ เดี๋ยวพาขับออกไปนะคะ เนี่ยค่ะ ถนนจริงๆอ่ะมัน10 เมตรนะคะ ตรงนี้ แต่แค่แบบเหมือนมีหญ้าขึ้นปะปายเนาะโอเค เดี๋ยวให้ดูซอยถนนในซอยแล้วกันนะคะ เผื่อตัดสินใจไหนๆเราก็พามาชมแล้ว โอเค เนี่ยค่ะ ถนนในซอยอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนค่ะอย่างนี้มันก็จะเป็นถนนในซอยนะแต่ว่าต้นไม้มันเยอะ นะคะ แล้วก็อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นถนนในซอยเช่นกันค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดู แป๊บนึงนะคะ ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ ก็จะมีบ้านอยู่บ้างบางซอย แต่บางซอยก็อาจจะยังไม่มีเนี่ยค่ะ ถนนในซอยเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ อันนี้คือถนนเมนนะคะ แล้วก็มีไฟ ติดตั้งแล้วเรียบร้อย สามารถที่จะขอมิเตอร์เข้าบ้านได้ แต่ว่า แต่ดูความ <laughs> บ้านพี่บ้านหลังนี้เขาอาจจะแบบไม่ค่อยมีใครอยู่กับเขามั้งคะเขาก็เลยทำ ที่จอดรถออกมาแบบนี้เนาะก็ไม่ว่ากัน เนี่ยค่ะ นี่คือถนนในซอยเนาะถนนเมนในโครงการค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ โอเคเนี่ยค่ะ เรากำลังจะพาออกไปด้านหน้านะคะ ด้านไม่แน่ใจเป็นเรียกด้านหน้าหรือเปล่า แต่ว่าตรงที่เราเข้ามาเมื่อกี้ค่ะ เข้ามาจากซอยรักภาษา โรงเรียนรักภาษา ค่ะ จะเห็นว่าถนนน่ะดีมากค่ะ รถผ่านเข้าออกสวนทางกันได้สบายเลย ตอนเย็นก็ปั่นจักรยานได้สะดวกสบาย เดี๋ยวถอยให้ดูถนนในโครงการอีกทีนึงนะคะ คือ ดูผังในของกรมที่ดินมาแล้วนะคะ จะเลยสั่งเลยรู้ว่าแถวเนี้ยค่ะเขาแบบ กันถนนไว้ชัดเจนมากเนี่ยค่ะ อย่างตรงนี้ก็เป็นถนนเดี๋ยวถอยให้ดู ตรงนี้คือหัวมุมใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นถนนในซอย เข้าไปในซอยนั้นก็จะมีเป็นแต่ละล็อกแต่ละล็อกเหมือนกัน เป็นแปลงว่างๆอยู่นะคะ เพียงแต่ว่า ยังไม่มีใครสร้างบ้านเท่านั้นเองนะคะ ประมาณนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ข้างหน้าก็เนี่ยค่ะ ข้างหน้า ถ้าเกิดว่ามาจากโรงเรียนรักภาษาค่ะ สังเกตเสาไฟลักษณะนี้เลยค่ะ สามารถเลี้ยวเข้ามาดูได้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นถนนในซอยเช่นเดียวกันค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นถนนในซอย หมายถึงซอยของโครงการนะคะ เขาก็จะมีเป็นล็อกๆอยู่ด้วยเหมือนกัน สังเกตเสาไฟลักษณะนี้เลยค่ะ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาเนาะ เนี่ยค่ะ นี่คือถนน ตรงถนนตรงนี้ค่ะ เราเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาหมายถึงว่า สมมติว่าเราจะไปทางนี้นะคะ ไปฝั่งนี้ อันนี้ ไปฝั่งนี้ก็จะไปโรงเรียนรักภาษาค่ะ แต่ถ้าเราไปฝั่งนี้เราก็จะผ่านหมู่บ้านสวนตะกาศ แล้วก็ไปชนกับถนนเลียบทะเลตรงโรงแรมเดอะลอร์ดเนลสันค่ะ ลักษณะถนนก็จะเป็นแบบนี้ไปตลอดเส้นทางเลย เป็นคอนกรีตไปตลอดเส้นทางนะคะ เนี่ยค่ะ อีกนิดนึงค่ะ ตรงนี้ค่ะที่เห็นหญ้าตรงนี้ที่เห็นรกๆตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ในโครงการเช่นเดียวกันค่ะ แต่แค่ว่าเราไม่รู้ว่าด้านหน้าเขาจะยังขายหรือยัง หรือว่ามีความเป็นเจ้าของเป็นใครยังคงเป็นของโครงการหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะคะ ส่วนนี้เป็นส่วนของโรงงานแต่ว่าไม่ได้เปิดดำเนินการแล้วนะคะ เป็นโรงงานที่ปิดอยู่นะคะ ได้ยินข่าวแว่วๆว่าพื้นที่ฝั่งขวาฝั่งนี้ค่ะ ที่เห็นตรงนี้ค่ะ เนื้อที่ประมาณ100กว่าไร่เนาะเป็น พื้นที่ของเจ้าของเป็นเจ้าของโรงเรียนมารีวิทย์อะค่ะ อาจจะมาสร้างโรงเรียนฝั่งนี้เนาะ อันนี้ได้ข่าวมานะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปว่าโรงเรียนมารีวิทย์จะมาสร้างที่นี่หรือไม่ตามข่าวที่ได้ยินมานะคะ ประมาณนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เขาก็กำลังจะตัดต้นไม้เนี่ยค่ะ พื้นที่ด้านในเนี่ยกำลังจะเคลียร์ต้นไม้นะคะ เพื่อ ตามข่าวที่บอกมาก็คือเคลียร์ต้นไม้เพื่อจะสร้างโรงเรียนนะคะเนาะ แต่ว่าเราก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าค่ะ ถนนเส้นนี้ค่ะ โดยหลักๆแล้วยังเจ้าของยังคงเป็นคนพื้นที่อยู่นะคะ ด้วยความที่มันเป็นแปลงใหญ่เนาะ แล้วก็อาจจะรอแบ่งให้ลูกให้หลานนะคะ เลยยังไม่มีใครที่จะสร้างบ้านหรือทำร้านค้าอะไร แต่ว่าก็ มีคนสัญจรไปมาเยอะแยะเลยค่ะ ตรงนี้เนาะ บริเวณ ก็พาไปดูเรื่อยๆแล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะพาไปดูเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งของ เป็นถนนเชื่อมระหว่างถนนพยูนกับถนนเลียบทะเลค่ะ ถนนของข้างทาง ก็จะเป็นบ้านพักอาศัยแล้วก็จะมีต้นไม้อยู่บ้างมีปะปาย โอเค นะคะ ตรงนี้เป็นคลองพลานะคะ ได้ข่าวว่าวันก่อนฝนตกหนักคลองน่าจะรับศึกหนักอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ฝั่งขวา ก็จะเป็นหมู่บ้าน ทางหมู่บ้านสวนตะกาศเนาะ แล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะมีโครงการบ้านจัดสรรขึ้นแล้วนะคะ มีอีกที่หนึ่งนะคะ มี ทุกคนเห็นด้านหน้านี้ไหมเอ่ย ใครที่หาที่ดินแปลงเล็กอะค่ะ ในหมู่บ้านนี้ค่ะ ตรงนี้เรียกหมู่บ้านพลาบีดเนาะ สามารถเข้าไปชมได้นะคะ มีที่ดินว่างอยู่หลายๆแปลงเหมือนกันค่ะ ในหมู่บ้านพลาบีเป็นที่ดินของโครงการละค่ะ อาจจะเนื้อที่ 60 หรือ 80 ตารางวาประมาณนี้ นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ในหมู่บ้านพลาบีนะคะ มีที่ดินแปลงเล็กเหมือนกัน แต่เป็นที่ดินภายในหมู่บ้านจัดสรรนะคะ ก็ถ้าเป็นที่ดินในหมู่บ้านจัดสรรก็คืออาจจะถูกบังคับให้ทำเป็นบ้านพักอาศัยอย่างเดียวเนาะ หรือไม่ก็ ซื้อทิ้งไว้เก็บไว้ก็ดีนะคะ แปลงเล็กเนาะ เผื่ออนาคตมีคนสนใจเราก็จะได้ปล่อยขายต่อได้นะคะ ถนนเส้นนี้ก็ มีผู้คนสัญจรไปมาประปรายนะคะ ไม่ถึงกับเงียบเนาะ ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านสวนตะกาศค่ะ ขวามือสามารถไปร้านก๋วยเตี๋ยวไอ้ป๋องได้นะคะ แล้วก็ จะมีบาร์ฝรั่งนั่งตอนเย็นอยู่บ้างเนี่ยค่ะ ที่มีเก้าอี้อยู่อะค่ะ บางทีก็จะมีต่างชาติมานั่งกินเบียร์นั่งคุยกันประมาณนี้เนาะ นี่คือร้านอาหารตามสั่ง ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ขวามือ ตรงเนี้ยขอโชว์นิดนึงที่เห็นกำลังสร้างบ้านเนี่ยเป็นโครงการเดิมของเนโนเองนะคะ เนื้อที่7ไร่ เราแบ่ง8แปลง แล้วก็ตอนนี้ลูกค้าของเราก็กำลังจะสร้างบ้านเองเนาะ เราทำที่ดินเปล่าอย่างเดียวค่ะ ซ้ายมือก็จะเป็นหมู่บ้านวีระยานะคะ โอเค ก็นี่แหละค่ะ ถนนที่ เชื่อมระหว่างถนนพยูนกับถนนเลียบทะเลค่ะ ก็ขับง่ายสบายๆเลยค่ะ สวนทางกันได้สบาย มีไฟส่องสว่างกลางคืนด้วยนะคะ ปลอดภัยหายห่วง พาไปดูเรื่อยๆนะคะ ใครที่มองหาที่ดินนะคะ ถนนเส้นนี้ก็ถือว่าเป็นถนนรองนะคะ ไม่ขี้เหร่นะคะ เนื้อที่อาจจะได้อยู่เนื้อที่เล็กๆก็เข้าไปในหมู่บ้านแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแปลงใหญ่ติดถนนเนี่ย ก็ต้องลองสอบหาเจ้าของดูอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าบางแปลงเขาก็ไม่ได้ขายเนาะ เก็บไว้ให้ลูกหลานประมาณนี้ค่ะ โอเค ข้างหน้าก็จะเป็นถนนเลียบทะเลนะคะ เห็นไหมคะ ถนนมันเชื่อมโยงกันหมดเลย สะดวกค่ะ ไม่มีคำว่าไกลเลยค่ะ ในพื้นที่บ้านฉางหรือในตำบลพยูนพลาพวกนี้ค่ะ ไม่มีคำว่าไกลว่าลึกเลย เพราะถนนเขาทำเชื่อมหากันหมดเลยนะคะ ไม่เอ่ย นี่ก็จะเป็นโรงแรมเดอะลอร์ดเนลสันแล้วนะคะ ข้างหน้าเราก็เป็นทะเล เราเลี้ยวไปทางขวาก็จะเป็นวงเวียนพลานะคะ เราไปทางซ้ายก็จะไปทางนิคมมาบตาพุดแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับ การพาทัวร์หาที่ดินแปลงเล็กก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับใครที่ สนใจที่ดินแปลงเล็กก็ ลองไปตามพิกัดที่เราแจ้งไว้นะคะ ลองไปดูค่ะว่า ชอบหรือไม่หรือว่าเจอพื้นที่ที่อยากได้ไหมค่ะ ที่บางแปลงอะค่ะมันอาจจะไม่สมบูรณ์ค่ะคำว่าไม่สมบูรณ์หมายความว่าเราอาจจะต้องเอาหญ้าออกหรือว่าเอาหญ้าออกเอาดินถมเพิ่มเพื่อให้มันสูงกว่าถนนแต่แน่นอนค่ะที่ดินในโครงการบ้านจัดสรรเดิมอะค่ะ อย่างน้อยๆสาธารณูปโภคมันจะครบนะคะมันจะครบหมายความว่ามันจะมีน้ำมีไฟมีถนนคอนกรีตที่ เข้าออกได้สะดวกค่ะอันนี้คือเขาทำไว้ให้เราแล้วแต่ถ้าเป็นที่ดินแปลงอื่นเนี่ยอาจจะยากหน่อยนะคะเพราะนั้นก็ ลองดูนะคะใครชอบที่ดินแปลงเล็กซื้อเก็บหรือซื้อทำบ้านก็ลองเข้าไปดูตามพิกัดที่เราแจ้งไว้นะคะหรือสนใจแปลงไหนก็แจ้งเรามาที่เพจได้เช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวจะแนะนำให้แล้วก็อาจจะพาไปดูได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ